สวัสดีครับ พบกันเนี่ยนะครับกับ Mr.Jodoi Channel นะครับ ผมอาจารย์ดอยนะครับ วันนี้ผมก็จะมาพูดในหัวข้อ Basic Network Command เป็นตอนที่ 4 แล้วนะครับ หลังจากทิ้งตอนที่ 3 มานานพอสมควร วันนี้ผมก็จะพูดในหัวข้อ ที่เป็น command คำว่า route ตัวนี้นะครับ route โอเคนะครับ command route เนี่ยเป็นการตรวจสอบเส้นทางของ network นะครับ ซึ่งคนที่ทำงานด้าน IT นะไม่ว่าจะเป็น Network Engineer นะครับ เป็น System Engineer เป็น System Admin ต่างๆเนี่ยต้องสามารถใช้ command route ได้ ผมก็จะมาสาธิตในการตรวจสอบ route ใน Windows นะครับ ใน Linux แล้วก็ใน Cisco แล้วก็ Cisco สัก 3 ตัวก็น่าจะเป็นประโยชน์สำหรับทุกๆท่านละส่วน Product อื่นๆ หรือว่า OS อื่นๆเนี่ยก็ใช้คล้ายๆกันนะครับมาเริ่มต้นใน Windows ก่อน ถ้าใน Windows เราเนี่ยอาจจะเป็นตัว Windows Server ก็ได้ หรือจะเป็น Windows XP Windows 7 ก็ได้ แม้แต่ Windows เราเองเนี่ยผมสาธิตนะครับ ผมเปิดตัว DOS ขึ้นมาตัวหนึ่งนะครับ ถ้าผมไม่รู้อะไรเนี่ยผมมีคำว่า route เข้าไป นะครับมันก็จะบอกว่าเอ๊ะเราเนี่ยใช้ยังไงมี option เยอะแยะไปหมดเลยนะครับ อธิบายครับตัวที่ผมจะแนะนำก็คือตัวคำว่า route ping ตัวแรกสุดนี่เลยนะครับ แต่ถ้า route ping -4หมายถึงว่าโชว์ของเวอร์ชัน4 IP เวอร์ชัน4นะครับเอาผมโชว์คำว่า route ping นะครับ route ping จะเป็นการบอกเราว่า ตัว PC ของเราเนี่ยหรือว่าเซิร์ฟเวอร์เราเนี่ย มีการ set route ไว้ไหมถ้าไม่มีการเซตไว้เนี่ยจะมีการเซตแค่ ตัว gateway ถ้างี้ความหมายว่าทุก IP นะครับ Network Destination หมายถึงว่าทุก IP เป็น00เนี่ย Netmask นั่นคือ Subnet Mask อันนี้คือ gateway อันนี้คือ default gateway ที่เราใส่ไว้นั่นเอง อันนี้ความหมายว่าทุก network วิ่งมาทาง 192.8.1.1 ทั้งหมดเลยนะครับ อันนี้ไม่มีการใส่ IP gateway ตัวอื่นไว้ หมายความว่า PC เครื่องนี้ไม่ได้มีการ set route เพิ่มนะครับ แต่ถ้าเราสามารถ add route เพิ่มก็ได้ด้วยการใช้ route add นะครับ route add ตามด้วย IP อันนี้ของเวอร์ชัน6นะครับ route change ก็ได้ แต่ในที่นี้ผมไม่เน้นนะครับ เอาแค่ตรวจสอบพอ ถ้าตรวจสอบเท่านี้ก็หมายความว่า นะครับ ตัว Windows ของผมเนี่ยนี่ผมพิมพ์ route ping นะครับ มีการเซตแค่ default route ไว้หรือว่า set gateway ไว้อย่างเดียว ก็คือ default gateway นั่นเอง เป็นที่192.168.1.1 โอเคไหมครับ นี่ใน Windows ต่อไปผมจะสาธิตใน Linux บ้างนะครับ ใน Linux ผมก็จะรีโมทเข้าไปใน Linux Server สักตัวหนึ่งนะครับของผมเองนั่นแหละนะครับ จะไปตรวจสอบกันดูนะครับ ผมใช้โปรแกรม Secure Shell เข้าไปนะครับ ถ้าเป็นใน Linux ไม่ว่าจะเป็น Linux ค่ายไหนก็แต่นะครับ ควรจะสวิตช์มาเป็นแอดมินก่อนหรือว่าใช้ su ขีดนะครับ ก็ใส่ password ของแอดมินหรือ password ของ root นั่นเองนะครับ เข้าไปนะครับ ต้องเป็นตัว sharp แบบนี้นะครับ ผมก็พิมพ์ถ้าใน Linux เนี่ยใช้คำว่า route ก็คำว่า -n option คือ -n นะ -n คือให้โชว์เป็นตัวเลข number นะครับ ถ้าอย่างนี้ก็หมายความว่า Linux ตัวนี้เนี่ย นะครับ มีการทำ routing ไว้เหมือนกันนะครับ มี default route ไปที่ นะครับ192.8.1.1เหมือนกันนะครับ แต่ว่ามีประกาศวงนี้ 172.79.1.0 เนี่ยไปทาง 192.168.1.156 นะครับหมายความว่าตัวนี้มีทำ routing แบบ static ไว้ด้วยนะครับ อันนี้เป็นใน Linux นะเอาผมก๊อปใน Linux ไปให้เป็นตัวอย่างนิดนึง นะครับ ใส่ไปใน Notepad ผม เมื่อกี้ใน Windows เนี่ย route print โอเคไหมครับ ถ้าใน Linux ใช้ route -n อันนี้ผมสาธิตให้ดูนิดนึง ก๊อปให้ดูเห็นไหม นี่คือ IP ปลายทางก็คือส่วนใหญ่เป็น Network IP Gateway นะครับ อันนี้ Gateway เป็นตัวนี้ Default route นั่นเองใช่ไหมครับ อันนี้จะมี Network อีกวงหนึ่ง ไปที่ 192.8.1.156 นี่เป็น Gateway อันนี้จะเป็น IP ของตัว Linux Server หรือว่าตัว Router สักตัวหนึ่งนะครับ อันนี้ผมใช้ command route print ไปที่ route -n นะครับ โอเคนะครับ ทีนี้ใน router Cisco บ้างถ้าใน router Cisco เนี่ยใช้ command ว่า show IP route นะครับถ้าเป็น router Cisco ใช้ command show IP route ผมก็เปิดโปรแกรม SIM ของผม Cisco Packet Tracer ขึ้นมานะครับ อันนี้มีการทำ routing เสร็จแล้วผมมาตรวจสอบ routing ของ router ตัวนี้ตัวซ้ายมือ นะครับ เข้าไปนะครับ ถ้าเป็น router Cisco เนี่ยเราก็ enable เข้าไปก่อนเพื่อเป็นแอดมินผมต้องโชว์ command show IP route ถ้าเป็น router Cisco เนี่ยใช้ command ว่า show IP route นะครับนี่นะครับประมาณนี้นะครับ ก็มาตรวจสอบดู ปรากฏว่า Cisco นี่ดีอย่างหนึ่งคือ จะมีบอกโค้ดต่างๆ ด้วยตัวย่อตัว C คือ connect เห็นไหมครับ connected คือ IP ที่อยู่ที่ขาตัวมันเองเห็นไหมครับ ตัวนี้ที่ดูเนี่ยมีตัว C นะครับ ตัว C คือ IP ที่ router เอง นะครับ จะบอกว่าอันนี้อย่างเช่นตัวนี้ network 10 10เนี่ยอยู่ที่ขา serial 0 0นะครับ ทีนี้ปรากฏว่ามีตัว O ด้วย O ก็หมายว่า OSPF นั่นเองนะครับ OSPF ก็เป็น routing standard ตัวหนึ่งที่ ทุก product network ควรจะสามารถเซตได้นะครับ อันนี้หมายความว่าถ้าจะไป network 10.10.10.4 นะครับ แต่มารู้จักด้วย OSPF นั่นเองไปทางขานี้ serial 0 0นะครับ OSPF เห็นไหมครับ ตัว O นะมีความหมายว่า network เราเนี้ยรู้จักด้วย OSPF นะครับ ปรากฏว่ามีตัวเป็น S ดอกจันด้วย อันนี้คือ default route ไง ถ้าเป็นดอกจันหรือ star เนี่ย อันนี้คือ default ตัว S คือ static โอเคไหมครับ หมายความว่าอันนี้มี default route ไปที่ 10.10.10.10 ความหมายของ default route ก็หมายความว่า ถ้าไม่มีอยู่ในเนี้ย IP ปลายทางนะครับ ที่ต้องการไปเนี่ย ถ้าไม่มีอยู่ใน routing table ให้ไปทางตัวนี้ทั้งหมดเลยนะครับ เห็นไหมครับ ถ้าดูตามไดอะแกรมหมายความว่าอาจจะมีเซิร์ฟเวอร์อื่นๆอยู่ตรงนี้นะครับ ที่ไม่ใช่ AP ที่อยู่ใน routing table พวกนี้ไม่ใช่เบอร์ 10แต่เป็นเบอร์ 20 เบอร์ 100 เบอร์203เนี่ยให้วิ่งทางนี้ทั้งหมดเลยนะครับ ก็คือจะบอกว่าอันนี้เหมือนเป็น default gateway นั่นเอง โอเคนะครับ ก็สรุป 3 command นิดนึง ถ้าเป็นใน Windows นะครับ Windows ใช้ route print นะครับ ถ้าใน Linux หรือว่า Unix ต่างๆเนี่ยใช้ route -n ใช่ไหมครับ ถ้าเป็น router Cisco ใช้ show IP route เห็นนะครับ โอเค ก็หวังว่าวันนี้คงได้ความรู้กันไปพอสมควร ไว้พบกันใน วิดีโอตัวต่อไปนะครับ โอเคครับ ขอบคุณครับ